ตังตังตู
อะระหัง สัมมา
ตังหนังตามา
สัมพุทโธภควา
ตาต้องโตโยยักกันนา
พุทธัง
ตุตัง
ภควันตัง
ตาปะตักตะวังตัง
อภิวาเทมิ
ตะกะติยาติมิ
สวากขาโต
ตะวะตาโต
ภควตาธัมโม
ยะวะตังโม
ธัมมัง
ตัมมัง
นะมัสสามิ
ตัมมาตามิ
สุปฏิปันโน
โตปฏิตังโม
ภควโต
ปะกะวะโก
สาวกสังโฆ
ปะกะกังโต
สังฆัง
จังตัง
นะมามิ
จับมามิ
กราบลูก พระพุทธ
ปะตุ
พระธรรม
ปะจำ
พระสงฆ์
ปะจม
ขอช่วยปกปักคุ้มครองน้องเมญ่าด้วยนะคะ
เดอะปัดแม่ด้วยนะ
จ้า
จ้า
ยิ้มหวานลูก